พี่น้องครับ ความจริงผมว่า จะรอพรุ่งนี้นะฮะค่อยพูดเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่าอดรนทนไม่ไหวครับ ที่จะต้องมาพูด นะ ก็เลยดูแต่งกายไม่สุภาพหน่อยก็ต้องกราบขออภัยนะฮะ เนื่องจากว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่างานแบบนี้เนี่ย นะคงจะต้องอาศัยบารมีของลุงตู่ หรือพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของเรา <coughs> อันเนื่องมาจากกรณีที่เกิดสงครามนะระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอล และปรากฏว่าคนไทยได้โดนลูกหลงหรือจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาผมไม่ทราบนะ แต่ว่าเสียชีวิตไปจำนวนหลายสิบคน แล้วก็ได้รับผลกระทบบาดเจ็บ แล้วก็กำลังจะทยอยกลับอีกจำนวนหลายพันคน แต่ปรากฏขออภัยแต่ปรากฏว่าจะเป็นด้วยอำนาจบารมี ที่ถึงหรือไม่ถึงผมก็ไม่อาจทราบได้อีก นะครับ ทั้งที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยนะคือท่านเศรษฐา นะฮะ ได้เดินสาย ไปพบกับผู้นำหลายประเทศ แต่ปรากฏว่าล่าสุดมีข่าว นะไปพบกับ เจ้าชายซาอุท่าน นะพระองค์ท่านก็ มีการโพสต์ แต่ปรากฏว่า เอาภาพของลุงตู่มาลง นั่นก็แสดงว่าเยื่อใยความสัมพันธ์ระหว่าง ลุงตู่นะกับ <coughs> ซาอุ แล้วก็อีกหลายๆประเทศนั้นแน่นแฟ้น แม้คนพยายามที่จะออกมาด้อยค่าแม้คนพยายามที่จะออกมาสร้างวาทกรรมและกล่าวหา ว่าเป็นเผด็จการเป็นทหารอะไรก็ตามเนี่ยนะแต่การทำงาน นะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรมเนี่ยนะครับมันก็สร้างเป็นเกราะกำบัง ให้กับลุงตู่ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นณเวลานี้เนี่ยนะฮะการที่เราจะ ไปรับคนของเราที่ซาอุเนี่ยนะต้องบินอ้อมเห็นไหมฮะ จะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยความปากเปราะหรือด้วยความเหลิงในอำนาจ ของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ที่ออกมานะฮะ ปรามาสจะว่าปรามาสก็ไม่ใช่นะฮะออกมาแบบ ในลักษณะกล่าวหานะฮะกลุ่มฮามาสนะ อะไรทำนองนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการก่อให้เกิดสงครามเนี่ย มันก็สะเทือนนะสะเทือนในกลุ่มพี่น้องชาวมุสลิม นะ ดังนั้นการที่ เครื่องของเราจะบินตรงไปนะฮะผ่านซาอุแล้วก็ไปรับคนของเรานี่ลำบากแล้วครับ เมื่อมันลำบากก็แน่นอนณเวลานี้เนี่ย นะประตูต่างๆเนี่ยเริ่มจะปิดตายทีละบานละบานละบาน การทำงานก็เริ่มติดขัด นะฮะการทำงานก็เริ่มติดขัด ดังนั้นหนทางเดียวนะฮะที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้ตามกระแสเรียกร้อง มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยจำนวนไม่น้อยเลยฮะเริ่มออกมานะฮะเรียกร้อง นะฮะ หาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือลุงตู่ของเรา ว่างานนี้นะฮะสงสัยต้องพึ่งบารมีลุงตู่แล้วผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับว่าถ้าพึ่งบารมีลุงตู่ป่านนี้ก็คงจะเรียบร้อย นะแต่ก็ด้วยความ อะไรก็ไม่ทราบนะ ไม่สนใจ แต่ณเวลานี้ <coughs> ความเป็นความตายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแรงงานนั้นสำคัญกว่า ก็น่าจะต้องฟัง จึงอยากจะให้รัฐบาลชุดนี้นะฮะ อยู่ได้ก็อยู่ไปนะถ้าอยู่ไม่ได้ไม่ไหว ถ้าบ้านเมืองมันจะเสียหายก็ถอยฮะต้องถอย นะครับ หรือไม่ก็ต้องไปกราบขอบารมีลุงตู่ประสาน กับทางประเทศหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นรัสเซีย เป็นซาอุนะเป็นอิหร่าน นะ ซึ่งมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับ พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีหรือลุงตู่ของเรา นี่แหละครับผมบอกแล้วว่า สุดท้าย ก็ต้องมาอาศัยบารมีลุงตู่ ผมได้พูดไว้แล้วเนี่ยนะฮะไม่ผิดเลย ตอนนี้กระแสเรียกร้องชักเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราจะดันทุรังเดินไปข้างหน้า นะโดยการปล่อยให้ พี่น้องแรงงานไทยนะที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลหาเงินเข้าประเทศเนี่ย นะฮะ ต้อง จบชีวิตลงหรือลำบากตรากตรำ มีหลายหนทางมีหลายแนวคิด นะอย่างไรถ้าเดินต่อไปไม่ไหว ก็ต้องไปกราบกราน หรือขอให้ลุงตู่ช่วย ถ้า ทำไม่ได้นะจะถอยออกมาเลยแล้วให้ลุงตู่มานั่งแทน ผมก็ว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรต่อภาพพจน์ นะต่อ บรรดานักการเมือง แต่ประเทศชาติสำคัญกว่า ประชาชนสำคัญกว่าตรงนี้ นักการเมืองก็ต้องคิดนะเพื่อที่จะ ให้บ้านนี้เมืองนี้เดินไปข้างหน้า และให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่อย่างเป็นสุข และสุดท้าย ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนเองนั่นแหละนะครับ ว่าไอ้การที่เชื่อกระแส การที่ไป พยายามกล่าวหาลุงตู่ตามที่เขากล่าวหาแล้วก็ไปเชื่อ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 เนี่ยโดยที่ตัวเองไม่ใช้มันสมองของตัวเองไม่คิด พิจารณาให้มันดี ในที่สุด <coughs> ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวอีสานนะฮะ ที่เชื่อเหลือเกินพรรคเพื่อไทย นะพรรค ก้าวไกล นะฮะเหมือนกับทางภาคเหนือ แล้วสุดท้าย เป็นอย่างไรก็เห็นเห็นกันอยู่ นะฮะ ไม่น่าที่จะ ต้องไปตอกย้ำอะไรที่พูดนี้ไม่ต้องการสร้างความแตกแยกนะผมยกตัวอย่างให้ฟัง ดังนั้นการจะเลือกใครการจะลงคะแนนให้ใคร หรือการจะกล่าวหาใครก็ตามจะลงหรือไม่ลงเราไม่ว่ากัน ต้องพินิจพิจารณาสุดท้าย จะตายน้ำตื้นดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ครับ